ทุกครั้งที่ได้ยินโทรศัพท์มันเป็นเสียงของการทวงหนี้
อื
เขาบอกเขาเนี่ยแหละคือเสียงที่ปีศาจดังขึ้นเลยเขามองไม่เห็นนะว่าอะไรคือความโชคดี
ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับเราทั้งคู่อีกแล้วนะคะ กับรายการที่เพิ่มเติมเรื่องปัญญาเรื่องความรู้และข้อมูลดีๆ
ค่ะ
แล้วทุกๆสัปดาห์เนี่ยเรามีแขกรับเชิญที่เจ๋งๆทุกคนเก่งๆทุกคนแล้วตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้แบบเชิญ
ใช่ ใช่ พูดคุยอืม
ใช่เชิญแขกรับเชิญที่เราจะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆอ่ะคนรู้ตลอดเวลาทุกคนวันนี้ก็เด็ดมากๆสำหรับแขกรับเชิญของเรา
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญคนนี้ค่ะเขาเป็นนักนายหน้ามือทองของวงการอสังหาใช
อสังหาริมทรัพย์เลยนะคะ
่
แล้วก็จริงๆแล้วพี่เขาเติบโตแบบไหน แล้วก็ชีวิตก้าวกระโดดในเรื่องของความสุขแบบไหนแบบง่ายๆ แล้วหนทางการเติบโตแบบก้าวกระโดดเขาเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องมาฟัง โอ๊ยตื่นเต้นจังเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าขอเชิญพบกับพี่พงษ์เลยนะคะอ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอัครพงษ์ทัพประสิทธิ์นะครับตอนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเนาะตอนอายุ สี่สิบ เนี่ยตอนนั้นทำงานอยู่ในโรงงานนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นผู้จัดการแผนกนะแล้วเราถึงจุดที่เราถามตัวเองตลอดว่าถ้าเรายังเดินเส้นทางนี้ต่อเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานเท่าไหร่
อืม
เราจึงตัดสินใจลาออกมาครับ
อืม
พอตัดสินใจลาออกมาก็มาค้นพบแก่นของความคิดอะไรบางอย่างที่เราค้นหามานาน
อือหือ
ซึ่งตอนนั้นเราออกมานะตั้งใจจะมาเทรดหุ้นเพราะว่าจะหาอาชีพเพื่อที่จะมาชดเชยกับอาชีพที่เคยเคยเป็นอยู่แล้วก็ลาออกมานะ
อืมอืม
พอออกมาได้ประมาณสามเดือนนะครับค้นพบว่าหุ้นไม่สามารถทำให้เรามีรายได้เท่ากับของเดิมหรือมากกว่าได้
ก็เรียกว่าแบบมันไม่ตอบโจทย์เราตอนนั้นเนาะใช่ไหมคะก็คือสิ่งที่คิดแต่ว่าพอมาสัมผัสจริงๆมันอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็อยากจะย้อนถามนิดนึงอะค่ะพี่พงษ์ว่าในช่วงที่เราทำงานครั้งแรกหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจมาทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตอนนั้นวงการที่เราทำงานอยู่เนี่ยกี่ปีคะพี่ตอนนั้นที่ใช้ชีวิต
ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ จริงๆตั้งแต่อายุยี่สิบเลยนะแล้วจนถึงสี่สิบไปยี่สิบปี
อืม โอ
โอ
ครับ ยี่สิบปี
้สุดยอด้เก่ง
ค่ะ
ยี่สิบปี
มากๆเลยนะคะก็
ค่ะ
ก็ค่อนข้างแต่ว่าแต่เราคิดว่าตอนนั้นมันไม่ใช่ใช่ไหมคะพี่เลยเลยตัดสินใจ
คือมันไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเส้นทางเนี้ยมันน่าจะมีทางอื่นที่เราเกิดมาเพื่อทำมันแล้วก็ทำทำให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ได้
อืม
อ
ก็เลยตัดสินใจืนะจริงๆพอออกมาสามเดือนเนี่ยครับค้นพบความทุกข์ที่สุดในชีวิต
ม
อืม
อืม
แล้วพี่พงษ์ทำยังไงคะวันนั้นที่เจอทุกข์อะค่ะ
อ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นทุกข์อยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่ง
ืม อืมก็ใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นมา
แล้ว ใช่แล้วบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมา ตอนนั้นน่ะบอกกับตัวเองว่าเนี่ยที่สุดของความทุกข์แล้ว
อืม
เราก็พยายามอยากจะออกจากตรงนั้นให้ให้เร็วที่สุดแต่สุดท้ายเวลาหนึ่งเดือนที่เราเจอมันเหมือนกับได้เสวยเสวยผลของความทุกข์นั้น
อ่
อ
จึงได้รู้ว่ามัน
ื
า
ม
มันเป็นความ
โชคดี
จริงๆจะบอกว่าโชคดีที่เจอนะแต่ในในระหว่างที่มันอยู่ในเหตุการณ์นะมันไม่ไม่ได้สนุกเลยมันเป็นความรู้สึกว่าฉันอยากจะออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าฉันไม่ชอบเลย
ใช่ อ่า อ่า อ่าค่ะ
แล้วพอถึงจุดที่ก็ยังมีบุญนะ <laughs> มีคนแนะนำว่าคุณลองทบทวนตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันดูแล้วคุณจะเจออะไรบางอย่างวันนั้นก็กลับมาที่ห้องพระนะก็เริ่มนั่งนั่งถามตัวเองก็เหมือนนั่งสมาธิแล้วก็ถามเอ๊ะฉันทุกข์เพราะอะไรเนี่ยอะไรคือสาเหตุของความทุกข์ ก็เหมือนมีคนสองคนคุยกันอยู่ไหลซ้ายไหลขวา
เนาะใช่ไหมคะ
ทุกข์
เหมือนเหมือน
อืม
เพราะอะไร
ตัวเองคุยกับตัวเองโอ้
ใช่ใช่
อืม
ทุกข์
สุดยอด
อันเนี้ย
เพราะอะไรอืม
อืมอันเนี้ยส่วนใหญ่นะคะที่คนคุยกับตัวเองเนี่ยอันเนี้ยแหละค่ะมันจะเจอ
จะเจอ
มันเหมือนเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
อืม
ตั้งแต่เราเชิญแขกมาทุกๆสัปดาห์ทุกๆวีคเนี่ยสังเกตนะแล้วจับคีย์นะทุกๆคนที่สำเร็จเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเจอหรือเจอหนทางระดับทุกข์หรือว่าเจอประสบความสำเร็จเขาเคยมีชุดคำถามแบบนี้เกือบทุกคน
ใช่เขาจะถามตัวเองใช่
เกิดมาทำไมชีวิตเกิดมาเพื่ออะไรหรืออะไรเพราะทุกคนเจอในเหตุแห่ง
ใช่
อืม
ทุกข์แบบทุกข์มากๆอ่าแล้วจนวันหนึ่งพอเงียบอยู่กับตัวเองได้อะ
ใช่
ยิงคำถามหาตัวเองเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ณนาทีนั้นพอเราตั้งคำถามว่าเราทุกข์เพราะอะไร อีกคนนึงก็จะตอบว่าทุกข์เพราะไม่มีเงินเหรอแต่อีกคนนึงก็บอกว่าก็ยังเหลือเงินนะตอนนั้นเหลือเงินอยู่ก้อนหนึ่งฮะ
อื
ก็ก็บอกก็ยังเหลือเงินนะเอาแล้วทุกข์เพราะอะไรนะอีกคนนึงก็ตอบว่าทุกข์เพราะกลัวเรากำลังเอาสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นเอามาปรุงแต่ง
ม อื ม
อ่
ซึ่ง
อื
า
ม
คำตอบพวกนี้มันออกมาจากจิตใจด้านในมันเป็นมันเป็นตัวบอกเราเองอะครับ
อืม
แต่แค่ว่าก่อนหน้านั้นเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้คุยกับตัวเองเลยเหมือนกับเราฟุ้งซ่านแล้วเราก็ปรุงแต่งก็คิดวนอยู่อย่างนั้นอ่ะเลยไม่มีโอกาสที่ได้คุยแล้วในระหว่างที่ได้คำตอบแล้วเนี่ยจิตก็ไปดึงภาพที่มันเคยเป็นภาพในอดีต
อืม อื
ทุกวันศุกร์ที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมจะต้องลงไปที่ห้างห้างหนึ่งเพื่อที่จะทานข้าวกับแฟนภาพนั้นมันฉายมาก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมภาพนี้มันมันเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ตั้งคำถามต่อไปว่าเอ๊ะนั่นคือความสุขเหรอแต่ทำไมตอนที่
ม ว้าว
อ๋อ
มันเกิดขึ้นอ่ะเราก็ธรรมดาไม่ได้รู้สึกว่ามันสุขเลยแต่ตอนนี้เราอยากให้มันกลับมาอีกอยากให้โมเมนต์นี้กลับมาเพื่อที่
อื ม
เริ่มเห็นคุณค่ามาแล้วว่านี่คือความสุขนะ
อ๋
ว้า
อ่ะ
อ
วทุกคน
หลัง
สุดยอดมาก
เริ่มเห็นความสุขในการที่มีณเคยเป็น
เคยเป็นเคยเป็นเคยมีอยู่
อ่าณเคยเป็นซึ่งณตอนนั้นที่อยู่ณตอนนั้นในอดีตไม่เห็น
คือรู้ว่าสุขแต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่ไม่
อืม
อ่า
ได้ไม่ได้เป็นความรู้สึกว่า ว้าวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่วันนี้อยากให้มันเกิดขึ้น
ว้าว
อื
อีกครับ
ม
แล้วโชคดีต่อจิตก็คิดต่อไปว่าเอ้ยความสุขมันอยู่ตรงหน้าเราเองนี่หว่าทำไมเรามองไม่เห็นแล้วก็เริ่มคิดต่อว่าเฮ้ยมือเราก็ยังดีนี่เฮ้ยตาเราก็ยังเห็น
ค่ะ
อืม
ร่างกายเราก็ยังแข็งแรง
ค่ะ
แล้วโชคดีคือผมอะสามเดือนที่ใช้ชีวิตตอนหลังออกมานะแล้ววันช่วงที่เจอความทุกข์อีกหนึ่งเดือนเนี่ยแล้วเวลาหนึ่งเดือนนะครับภรรยาที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะเขามีแต่กำลังใจให้ไม่เคย
อื
คอมเพลนไม่เคยไม่เคยตำหนิหรือ ว่าให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจในการตัดสินใจนี้เลยเขามีแต่กำลังใจให้
สนับสนุน
ใช่เขาบอกว่าเธอก็ทุกครั้งที่เขาเห็นเราทุกข์นะเขาก็จะมาให้กำลังใจว่าเธอทำได้แน่นอนเธอผ่านมันได้
อื ม
อืม
ซึ่งโม
น่ารักมากๆเลยค่ะ
โมเมนต์เนี้ยแหละมันทำให้เราเห็นถึงเฮ้ยเราเราโชคดีจังเลยเรามีคนเนี้ยอยู่ข้างๆเฮ้ยโอ้โหเราไม่เคยเห็นคุณค่าเขาเลยนะปกติก็คือก็เป็นคนที่เป็นสามีภรรยากันแต่วันเนี้ยเราเริ่มสำนึกรู้คุณแล้วว่าเฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ยโอ้ยเราโชคดีจังเลยเรามีผู้หญิงคนนี้อยู่ข้างๆเรา
อืม
แล้วก็คิดต่อไปครับเฮ้ยลูกเราก็ยังแข็งแรงสุขภาพดีบ้านเราก็มีอยู่เฮ้ยรถเราก็มีขับเฮ้ยที่เราโชคดีนี่หว่าที่ความรู้สึกนี้ครับมันทำให้เกิดความปิตินะน้ำตามันไหลออกมาแบบพรั่งพรูเลย
ว้า ว
แล้วพอน้ำตาไหลเนี่ยครับความทุกข์ที่มันอั้นอยู่ในอกตอนช่วงที่ผมเป็นทุกข์อยู่เดือนหนึ่งอ่ะมันมีความจุกอยู่ตรงหน้าอกเนี่ยเป็นลูกไฟร้อนๆจุกอยู่ตรงลิ้นปี่เนี่ยเดือนหนึ่งเลยครับ
อื
พอน้ำตาที่มันไหลออกมาเนี่ยมันเหมือนมันชะล้าง
ม
ชะล้าง
มันดับไอ้ลูกไฟนั้นออกไปเลย
ว้าว
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยห้านาทีที่แล้วฉันยังแบกโลกไว้อยู่เลยทำไมตอนนี้เฮ้ยจิตทำไมมันมันเป็นไปได้ขนาดนี้คือเมื่อกี้ยังทุกข์อยู่เลยตอนนี้หายแล้วแล้วคนที่เขาไม่รู้เรื่องพวกนี้เขาจะผ่านมันยังไง นาทีนั้นเนี่ยคือเกิดเป็นความรู้สึกว่าอยากเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนฟังจังเลยว่าเฮ้ยนี่มันแค่นี้เองนะ
อืม แล้วพี่พงษ์ได้วิธีการจากไหนในเรื่องของเห็นตัวเองจะหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วก็มีวิธีการอะไรที่อยากจะแชร์ทุกคนว่าบางคนติดในสภาวะนี้อยู่หรือว่าจมอยู่กับเรื่องนี้แล้ววิธีนี้แหละที่ทำจะทำให้เขาดึงออกจากทุกข์ได้แล้วไปจุดเริ่มต้นจากตรงนี้
หลังจากที่พอเราได้ทบทวนเรื่องราวทั้งหมดนะก็จับแก่นได้ว่าในนาทีที่เราหลุดจากความทุกข์นะมันคือ สภาวะอารมณ์เราเปลี่ยนขั้วเรากลับขั้วจาก
อืม
พลิก
จากที่ที่เรากลัวจนจับจิตกลายมาเป็นปิติเบิกบานแบบแตกต่างกันแบบเหมือน้กับขั้วอารมณ์
อืม โอ ขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันนะคะพอลงไปสุดปุ๊บพี่สามารถพลิกไปสุด
ใช่ใช่ ใช่ แล้วพอเรารู้แล้วว่า จิตมันเป็นไปตามที่เราไปวางตอนที่เราเป็นทุกข์ก็คือจิตมันถูกวางในที่ที่มันทุกข์ก็คือความกลัวนะแต่พอเราย้ายจิตไปที่ความปิติคือความซาบซึ้งใจเบิกบานแล้วก็เห็นถึงคุณค่าสิ่งที่มีจนซาบซึ้งว่าเนี่ยเราโชคดีมากเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องคอยเฝ้าระวังจิตว่าอย่าไปวางในที่ที่เป็นทุกข์ก็คือทางด้านลบเพราะ state ของอารมณ์เรารู้แล้วว่ามีแค่สองด้านนะก็ตรงกลางก็คือปกตินะด้านล่างก็คือลบความทุกข์โกรธเกลียดกลัววิตกกังวลนะด้านบนก็คือปิติเบิกบานดีใจ
อืม
พอเรารู้หลักการพวกนี้ก็แชร์ให้คนอื่นฟังเวลาที่ไปเจอคนที่มีความทุกข์เนื่องจากพอพอเจอเจอเรื่องพวกนี้แล้วก็เริ่มค้นหาสายอาชีพใหม่ตอนนั้นก็ไปเริ่มสัมมนา แนวอสังหานะก็สุดท้ายก็ตกผลึกว่าเป็นงานนายหน้าต่อ
อืม อื
จริงๆมีมีเส้นทางมาประมาณนี้
ม ดีจังเลยเดี๋ยวแก้มขอ แนะนำของคนที่ดูตอนนี้อยู่นะคะทุกคนเห็นไหมนอกจากไม่ใช่ว่าเขาเจอทุกข์เอ๊ะเคยยิงคำถามเข้าไปแล้วพอได้รู้เรื่องนี้พอรักษาจิตเข้าไปปุ๊บนะคะจิตสามารถส่งได้เลยเป็นเรื่องเป็นภาพเป็นอะไรทุกคนมันตื่นเต้นมากตอนที่เรานั่งฟังอยู่
อืม คือจะพูดว่าพี่พงษ์นี่เป็นคนหนึ่งเลยนะคะที่สามารถใช้จิต แล้วก็ดูจิต
ใช่
โหอันนี้มันคือไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ไม่ธรรมดา ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องยากนะที่ทุกคนที่จะไปฝึกแบบนี้นะคะพี่พงษ์เป็นหนึ่งคนที่
ใช่ เป็นหลักฐาน
ทุกข์สุดๆแต่ก็สุขสุดๆได้ด้วยความปีติน้ำตาไหลแค่เริ่มต้นจากการนิ่งให้ได้นะคะฝึกอยู่นิ่งๆแล้วก็ลองดูซิว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนความสุขเราเกิดขึ้นจากอะไรบ้างอย่าพยายามหาความสุขนอกตัวจนเขาเรียนรู้เรื่องนี้มาจนได้มาเจองานใหม่คืออสังหาริมทรัพย์
อืมใช่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วอยากวันนี้นะคะอยากให้พี่พงศ์ฝากคนดูที่ตอนเนี้ย เขาอาจจะทุกข์อยู่
โอ้
ที่อยากจะทุกข์อยู่นะตอนเนี้ยเขาพี่พงศ์อยากฝากอะไรให้กับคนดูที่เกิดจากทุกข์
จริง จริงๆผมเป็นโค้ชโดยโดยไม่ตั้งใจนะแล้วก็มีความสุขที่ได้แบ่งปันนะระหว่างที่เส้นทางสายอาชีพนายหน้าเนี่ยเจอคนเยอะมากแล้วก็เจอคนที่มีความทุกข์มีอยู่วันหนึ่งที่เป็น
อื ม
case study ที่ผมประทับใจเคสนี้มากเพราะว่ามันเปลี่ยนเขาสะเทือนไปถึงคนรอบตัวแล้วก็เขาเติบโตจนเอาไปส่งต่อให้กับคนรอบตัวเขาซึ่งมีในภาวะที่เขาเรียกว่าจิตตกเหมือนกันเกือบจะฆ่าตัวตายเหมือน
อื
โอ
กัน
มว้าว
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าความรู้ที่เราได้ส่งต่อไปนะฮะไปช่วยให้คนได้เยอะมากเวลาผมเจอคนที่เป็นทุกข์เนี่ยผมจะบอกเขาเลยว่าเชื่อไหมว่าคุณเป็นคนโชคดีคนหนึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะงงกันตอนนี้ทุกข์มันอยู่ตรงหน้าอยู่จะโชคดียังไงวันนั้นไปเจอคุณคนนี้ประโยคแรกที่ผมถามเขาเนี่ยก็คือคุณดาวคุณดาวรู้ไหมว่าคุณดาวเป็นคนโชคดีคนหนึ่งเขาก็ฟังคำประโยคนี้ไปแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าก็ตอนนี้เขามองไม่เห็นเลย
้ บุญมากค่ะ
แค่เสียงโทรศัพท์นี่เขาก็ได้ยินแล้วเหมือนเสียงปีศาจแล้วเพราะมันเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่ได้ยินโทรศัพท์มันเป็นเสียงของการทวงหนี้
อื
เขาบอกเขาเนี่ย
อืม
ม
นะคือเสียงที่ปีศาจดังขึ้นเลยเขามองไม่เห็นนะว่าอะไรคือความโชคดีผมบอกว่าคุณดาวฟังผมนะเดี๋ยวสิ่งที่ผมเล่าเนี่ยคุณดาวจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันมันละเลยแล้วก็ลืมไปคุณดาวเอามือขึ้นมานะมือมือสิบนิ้วที่เรามีนะก็บอกให้เขายกมือขึ้นมาแล้วมองไปที่มือนะคุณดาวมองไปที่มือที่เรามีสองข้างนะครับนิ้วสิบนิ้วนะคุณดาวเห็นไหมว่ามือทั้งสิบ
ค่ะ อืม
ประมาณนี้อ่ะ
สิบนิ้วเราเนี่ยสามารถหยิบจับแก้วน้ำตอนนั้นมีแก้วน้ำอยู่ตรงหน้าเขาหยิบให้ดูเห็นไหมครับเนี่ย
อื
อืม
ม
แก้วน้ำเราใช้มือคนนี้หยิบ
อืม
ในขณะที่คนพิการแขนด้วน
หยิบได้ด้วยนะคะทุกคนอ่า
อืม
เขาทำอย่างเราไม่ได้เลยนะคุณดาวเคยเห็น
อืม
คุณค่าของการมีมือนี่ไหมเคยขอบคุณสวรรค์ที่ส่งมือคู่นี้มาไหม
อ่า โอ
ว้าว
้
คุณดาวมองมาที่เท้านะเท้าสองข้างของเรา
อืมมองไปที่เท้า
อืมดูซิทุก
นะครับก็บอกคุณ
ก่อนอืม
คน
ดาวก็มองไปที่เท้าเท้าสองข้างนี้ถ้าเราอยากเดินเราอยากไปใกล้หน่อยก็เดินไปเนาะอยากไปไกลหน่อยก็วิ่งหรือ
อืม
ค่ะ
เหยียบคันเร่งขับรถไป เห็นไหมครับว่าในขณะที่คนพิการขาด้วนเขาทำอย่างเราไม่ได้เลยนะ คุณดาวเคยขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเท้าคู่นี้มาให้คุณดาวไหมครับ
อืม
ก็ถามเขาอีกว่าคุณดาวมีลูกไหมครับแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าดาวมีลูกสองคนแล้วเขาก็เล่าว่าลูกเขาเป็นเด็กที่น่ารักคุณดาวเคยเห็น คุณค่าของการได้ลูกสองคนนี้มาไหมสวรรค์ส่งเด็กที่น่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีทั้งสองคนมาให้เป็นลูกคุณดาว
อืม
คุณดาวก็เห็นไหมครับว่าเนี่ยคือความโชคดีที่สวรรค์ส่งมา ผมก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาแล้วน้ำตาเขาก็หลั่งไหลออกมาแล้วเขาก็ยกมือขึ้นมาไหว้ขอบคุณมากค่ะคุณพงษ์ดาวไม่เคยเห็นพวกนี้เลย
ว้าว
หลังจากที่เราได้มีโอกาสคุยกันผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาความผ่านไปประมาณครึ่งปีเขาก็โทรมาคุยให้ฟังว่าเขาเปลี่ยนไปมากเขาหลุดจากความทุกข์ได้แล้วก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ผ่านมาร่วมสอง
อืม
สองปีได้แล้วเขาก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเป็นคนให้แสงสว่างกับผู้คน
ว้าว
ได้ด้วยนะ เอออันนี้ก็คือ case study ที่ผมประทับใจหนึ่งเคสประมาณนี้
อ่า
สุดยอดมากๆวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
พี่พงษ์ให้เกียรติทางเราทางรายการของเราได้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ในการโคชชิ่งให้คนตื่นรู้ที่มันเป็นบุญมหาศาลมากๆซึ่งเราโชคดีมากๆเหมือนกันที่เราได้
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากครับ
มีโอกาสได้ให้พี่พงษ์มาขยายแสงสว่าง
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่นะคะแล้วที่ชมรายการอยู่นะคะ ทุกคนจะได้ปัญญา สิ่งที่พี่พงษ์แชร์เนี่ยค่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พี่พงษ์เขาคิดขึ้นมาเองนะคะแต่มันเป็นเรื่องที่พี่พงษ์เขาประสบ ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริง
ถูกต้อง
อยากให้ทุกคนนะคะที่ฟังพี่พงษ์หรือกำลังประสบปัญหาหรืออะไรบางอย่างที่เป็นทุกข์อยู่นะคะลองนำวิธีที่พี่พงษ์ใช้ นี้นำไปดำเนินชีวิตตัวเองดูค่ะ
แล้วแกมั่นใจว่าสิ่งที่พงษ์นำเสนอวันนี้วิธีการหรือการพ้นจากทุกข์อะไรก็ตามสุดท้ายแล้วเห็นไหมคะพี่พงษ์จะแชร์ในเรื่องของจิตใจ บ้านของใจจิตวิญญาณหรือภายในจริงๆแล้วเรานั่งสัมภาษณ์เองเราก็ตื่นรู้ด้วยเองนะคะเราก็ได้ประสบการณ์อะไรดีๆมากมายเองด้วยนะคะวันนี้ก็โชคดีมากๆที่พี่พงษ์มาร่วมสร้างไปกับเราเพราะฉะนั้นวันนี้นะทุกคนลองเอาไปปฏิบัติดูสำหรับวันนี้เราก็สองคนก็ลาไปก่อนมาเจอกันกับเราในสัปดาห์หน้าคลิปหน้าแล้วโปรดติดตามด้วยนะคะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนและพิเศษยังไงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆรักทุกคนนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่
ค่ะสวัสดีค่
<laughs> สวัสดีค
ะ
ะ
รับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับหรือว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ที่อยู่ข้างในก็คือใจเรานะครับถ้าเราเจอเรื่องราวที่มันทำให้เราสั่นสะเทือนหรือทำให้เราไม่มีความสุขเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะกลับมาก็คือกลับมาดูตัวเราเองก่อนดูที่ใจเราเองแล้วก็ มาพิจารณาดูว่าอะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เห็นถึงความทุกข์นั้นวิธีดับทุกข์อย่างที่ผมแชร์ไปเนาะก็คือให้ให้เปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์ด้วยการสร้าง state ของอารมณ์ใหม่คืออย่าไปจมอยู่กับความทุกข์ให้มันนานนะก็คือพอรู้ตัวว่าเป็นทุกข์แล้วเนี่ยรีบเปลี่ยนความรู้สึกซะก็คือง่ายสุดก็คือขอบคุณในสิ่งที่มีใช้วิธีที่ผมแชร์ไปเนาะเพื่อจะได้เป็นวิธีที่ที่จับต้องได้ง่ายนะพอเราเห็นภาพพวกนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ใจเป็นหลักให้กลับมาที่บ้านของเราบ้านของใจนะครับ